สวัสดีครับ ผมแมน Bigscooter Shop ครับ วันนี้มารีวิวเจ้ากล่อง Power Box แล้ว กล่อง Power Box ใบนี้เป็นสเปค ยี่สิบสี่ โวลต์ สามร้อยสิบสี่ แอมป์นะครับ มาในแบบเตี้ย ลูกค้าจะไปไว้ใต้เตียงนะครับ ซึ่งมีความสูงจำกัดประมาณ ยี่สิบห้า เซนครับ บี เอ็ม เอส รุ่นใหม่จอทัชสกรีน ตอนนี้มีเมนูภาษาไทยแล้วครับ ไปดูรายละเอียดกันเลย อันนี้คือหน้าตาเมนูภาษาไทยครับ มีภาษาเพิ่มขึ้นมา สี่ ภาษาครับ รุ่นเดิมจะมีแค่ภาษาจีนกับภาษาอังกฤษ รายละเอียดปรับต่างๆยังเหมือนเดิมครับ ช่อง ยู เอส บี สองจุดหนึ่ง สอง พอร์ตครับ ช่องจ่ายไฟ สิบสอง โวลต์ครับ สำหรับเสียบตู้เย็นหรืออื่นๆ พอร์ตชาร์จหรือสามารถนำต่อใช้ไฟได้ ยี่สิบสี่ โวลต์เหมือนกันครับ จะเป็นปลั๊กเอดิสันบวกลบครับ อินเวอร์เตอร์ ห้าพัน วัตต์ peak ครับ จ่ายไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ สอง พอร์ต พร้อมใช้งานครับ ทดสอบระบบต่างๆให้เรียบร้อยก่อนจัดส่งลูกค้า มาดูการต่อใช้งานไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์กันครับ อินเวอร์เตอร์ที่ให้มาจะเป็น ห้าพัน วัตต์ peak ครับ ใช้งานต่อเนื่องควรต่ำกว่า หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ครับ สามารถนำไปต่ออุปกรณ์ต่างๆได้ เช่นไฟส่องสว่าง พัดลม และสามารถใช้งานได้ต่อเนื่องครับ เพื่อความปลอดภัยเมื่อไม่ได้ใช้งานไฟ เอ ซี ควรปิดสวิตช์ครับ มาดู detail กัน terminal ยี่สิบสี่ โวลต์สำหรับต่อใช้แอร์ครับ กล่องถูกจัดวางพอร์ตต่างๆ ตามการใช้งานของรถแต่ละคันครับ ช่อง ยู เอส บี พร้อมสวิตช์ปิดเปิด จ่ายไฟ สิบสอง โวลต์ สวิตช์ปิดเปิดอินเวอร์เตอร์จ่ายไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ช่อง charger ยี่สิบสี่ โวลต์ ปลั๊กเอดิสันสามารถนำไปใช้ไฟอย่างอื่นได้หรือเสียบที่ชาร์จครับ เมื่อทำการเสียบที่ชาร์จ กระแสไฟบนหน้าจอจะขึ้น ว่าทำการชาร์จอยู่ ช่องระบายความร้อนของอินเวอร์เตอร์ แท็บบอกรุ่น สเปคของแบตเตอรี่ สนใจสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้เลยครับ ขอบคุณที่ติดตามชมครับ